อ่ะ ก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ สัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ก็ เป็นเลสเตอร์ครับ น้องใหม่หน้าเก่า เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับผมต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับผม อันดับ 5 พรีเมียร์ลีกของฤดูกาลที่แล้วนะครับผม ใน rate score ก็คือสเปอร์ต่อ 1 ลูกนะครับผม ทัศนคติก็คือตอนนี้ผมมองที่ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผม ถึงจะไม่ค่อยชนะนะครับผม แต่นัดล่าสุดก็คือ ชนะในบ้าน แต่ตอนนี้คือเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาปรับทีมใหม่ แต่ก็ยังมองว่าขุมกำลัง หรือ การรักษาทรงในบ้านนะครับผม ยังไงก็มองว่ามีโอกาสที่จะ ไม่เสียนะครับผม นะครับผม ส่วนสเปอร์ฤดูกาลนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับผมยังมองทิศทางไม่ออก เดี๋ยวยังไงคืนนี้มาดูกันครับว่า เกม ทิศทางจะไปทางไหนครับผมยังไงฝากด้วยนะครับผม คิดถึง สินเชื่อ รถยนต์นะครับผมรีไฟแนนซ์จำนำทะเบียน หรือเปลี่ยนชื่อในสัญญานะครับผม ติดต่อได้เลยนะครับผม เรายินดีให้บริการ ใกล้ไกล เรามีบริการนะครับผม สวัสดีครับ